อันนี้ออกก่อน
มาครับ
อันนั้นครับ
พาเด็กหน่อยกินส้มกินยังนี่
บักม่วงครับ
ส้ม
มะม่วงใส่เบิ่งดีๆ
กินบักส้มครับ
มะม่วงก๋วยเตี๋ยว
อ่าครับ
กินบักส้ม
ซื้อว่าหยังรายงานตัว
บักส้ม
ซื้อเจ้าของอะซื้อหยัง
ซื้อบักไก่กินอันนี้ซื้อบักไก่ดัน
อ๋อนี่พาคินอันนี้เพื่อท่าน
ซื้อพาชิน
มา แข่งกินเปรี้ยวกันมันบ่โอ
มากินกิน้กัน
โหกินก้อนบ่ มาครับ อะไร
ครับ
หืม
ครับผม
โหบ่เปรี้ยวเลย เสยบ่มีเปรี้ยวเลยนะ
ตำข้าวเปียก
ป๊าด เป็นไงเสยแซ่บ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อืมพูดอ่ะ ป๊าดยกโป้อีกวะเอาอีกดู
ตำข้าวเปียกแล้วก็อะไรนะ
อีก ป๊าดเก่งเถอะวะ
เอาเปลือกออกก็ได้
ส่ง ส่งไหนนะครับพี่
อืม อือหือ เป็นไง
แบบ โคตรเผ็ด
สุดยอดเลยครับ เป็นเด็กที่ชอบ
ไส้กรอกแดง
กิน ของเปรี้ยว แซ่บเล่นปะ อืม สุดยอดเลยครับมาเด้อครับมากินบักสมน้ำกัน
ไส้กรอกแดงนะ
คุณนะอุ้ยสดเอาสดเอา
ไส้กรอกแดงสี่ไม้เหรอครับ
แซ่บ
ส่งไหนครับ
แซ่บปะสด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 
ห้องเช่าหลังหลังร้านแมคโดใช่ไหมครับ อ๋อครับผม
อืมแซ่บปะ โอ้ยยำมองยำมองเลยพูดอ่ะ
ครับ
ใบยังใบยัง
พูดอ่ะป๊าดเป็นแต่แซ่บแท้
ครับผม
สุดยอดเลยครับ แซ่บปะ โอ้ยสดอีกแล้ว ของแท้ครับ เล็กหน่อยยังคือมากินบักส้มแท้ มามาครับผมมากินน้ำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็เล็กๆน้อยๆครับผม เด็กกินเปรี้ยวที่สุดในโลกป่ะเนี่ยเก่งที่สุดในโลกป่ะ
ยังเหรอ
บ้า บ้าเก่งที่สุดในโลกเลย กูนะโซอีก อือหือ
โคตรเผ็ด
กูนะสดน้ำพร้อม โอ้โห สุดยอดสุดยอด เป็นเด็ก กินเปรี้ยวกินเผ็ดเก่งที่สุดในโลกตัวนี้ ป๊าด นะครับผม
อย่างเยี่ยมเลย
เอาอีกโอ้ทูหมองูเอาอีก กูนะอือหือ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ป๊าดจับปะ กูนะเอาอีกแล้วครับกูนะ สดอีกแล้วโอ้โห สุดยอดสุดยอด โคตรเก่งแล้วว่ะ <laughs> เอายกโป้ดูทั้งแซ่บนะทั้งสองนะ เบิ่งกล้องน้ำ โอ้โห อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้โอ้แย่งกันแล้วครับแย่งกันแย่งกัน <laughs> แซ่บจนแย่งกันครับผม พูดนะหืมแซ่บจนแย่งกันเลยวะ โอ้เอาสองเลย โอ้โห ทำขี้แตกได้หมดแล้ว <laughs> นี่มักย่องเด้อ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ น้ำลายไหลแล้วครับ เล็กน้อยจะกินเบิด ขอสดจะค่ำกันครับ สวัสดีครับ